สวัสดีค่ะสาวๆ สาวๆ ท่านใดอยากเรียน YouTube ฟรีๆ เรียนภาษาอังกฤษฟรีๆ มาทางนี้ค่ะ ไปที่ช่อง YouTube กดค่ะ แล้วก็ไปคำว่าค้นหานะคะเพื่อนๆ แว่นขยายเป็นแว่นค้นหานะคะ ค้นหาคำว่า Renu Variety ก็จะขึ้นโปรไฟล์นะคะ เรียนฟรีๆ ทางช่อง Renu Variety เรียนภาษาอังกฤษอยากได้แฟนฝอเนาะ มีวิดีโอสั้น 1 นาทีกว่าก็มีค่ะเพื่อนๆ วิดีโอเรียนภาษาอังกฤษนะคะ EP ที่ 108 นะคะเพื่อนๆ ความยาวแค่ 7 นาทีกว่า เพื่อนๆ ไปจุด กดและเข้าไปเรียนได้เลยค่ะ วิดีโอสั้นนะคะเพื่อนๆ 7 นาทีกว่านะคะ เรียนซ้ำไปซ้ำมาฟังแล้วฟังอีกนะคะ จนกว่าจะเก่งเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ กดดาวน์โหลดไว้เลยค่ะเพื่อนๆ การดาวน์โหลดก็คือการบันทึกลงในมือถือ วันหลังเราจะมาดูอีกได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดอินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อนๆ เพราะเราบันทึกไว้ในมือถือแล้วนั่นเอง เรียนซ้ำไปซ้ำมาได้เลยนะคะเพื่อนๆ ภาษาอังกฤษง่ายๆ เนาะ